กราบสวัสดีกันเช่นเคยครับ วันนี้ มาเก็บ ผึ้งครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ยังไงครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ที่เขาอยู่เตานะครับ ในเตา นี่ครับ เห็นไหมแบบ นี่ครับ แบบ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะอยู่ยังไง โอเคครับ ไปครับสำหรับ เก็บไม้ออกเสร็จเรียบร้อยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมตัดไปแล้วครับสองรวงนะเพิ่งมาทำนะครับนี่ครับ แต่ว่าเราจะ หานางพญาเจอครับเพราะว่ามันอยู่ตรงโพรง ปล่องไฟนะครับ เตาถ่าน โอ้ น่าจะยากพอสมควรครับเอาครับลุยกันต่อครับ ไม่มีที่ตั้งกล้องเลยครับ เอาครับประมาณนี้ครับ สองรวงน่าจะใส่ น้ำผึ้งน่าจะให้เจ้าของสวนนะครับ เพราะว่าน้ำผึ้งไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็พอได้กำลังมี ใหม่นะครับ ที่ปัญหาก็คือน่าจะเราจะเจอนางพญาหรือเปล่า พื้นที่คับแคบขนาด ประมาณ กี่รวงสี่รวง สี่ห้ารวงครับ เพิ่งทำ พี่ก็บอกว่าเพิ่งทำนะครับ ทำยังไงดีครับงานนี้ เจาะ ปล่องไฟครับงานนี้ รับประกันยากแน่นอนครับงานนี้ ยากยากเลยครับ งานนี้ มีวิธีเดียวครับ ไล่ผึ้งออกมาครับ นี่ครับ ใช้มือโกยเบาๆอย่างนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่านางพญาจะอยู่ยังไง ไปยังไงมายังไงครับ โกยเข้าไปก่อนครับ ตอนผึ้งงานออกก่อน เราก็ทำ โกยออกมาแล้วก็ มาวางไว้ข้างนอกครับให้เขา ไต่ๆอยู่ประมาณด้านนอกเพราะว่าเราจะ สามารถหานางพญาได้ง่ายครับ ตาม ผมนะครับ เพราะว่าข้างใน มืดเหลือเกินครับมันแคบ บางส่วนก็ผมโกยเข้ากล่องแล้วครับโน่นครับ บางส่วนก็โกยเข้ากล่องแล้วครับ โอ้ ยากครับยากยากงานนี้ ไม่หมูครับ งานนี้ไม่หมูแน่นอนครับ นี่ครับ ไม่หมูครับงานนี้ไม่หมู หมูเป็นหมูสามชั้น ที่วางกล้องครับ มันไม่มีที่วางนะครับ ว่าในเตาครับ ทีนี้ ไปครับโกยต่อไป ดูสิ ไม่หมูครับ ไม่หมู โอ้ย พื้นที่มันแคบนะครับ ถ้าไม่แคบเราน่าจะเจอตัวนางพญาแล้วครับ ทำไมไม่ออกมาล่ะครับ ออกมาสิครับ ผมคิดว่านางพญาน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้จับกลุ่มกันอยู่อย่างนี้ประมาณนี้ครับ แต่มันไม่มีที่วางกล้องครับ เดี๋ยวผมจับนางพญาเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับ โอเคครับ เล่นแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้เอามุ้งมาด้วยนะครับ นี่เลยครับ ถอดหมวกครับคลุม แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ โอ้โห เจอแล้ว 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 ตัวเล็กไม่ใหญ่ครับ โอ้โห สวยงามมาก โอ้โห แป๊บนึงครับ นี่ครับ มาแล้วครับ โอ้ ด้านในก็เหลือเยอะครับ แต่ตอนนี้มาแล้วครับ จุดกลุ่มหนึ่ง ไม่นานครับ ถ้าอย่างนี้ แจ๋วครับ ดูเสียงครับ มาแล้วครับ ผึ้งเยอะพอสมควรครับ ดูครับ แจ๋ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้รับคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ โอเคครับ ตามนั้น เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ